ก็สวัสดีครับนี่พาเพื่อนๆมารับชม วิธีการเกี่ยว ปาล์ม ทางพับทางแห้งทางหัก นะเป็นวันที่สองแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยทั้งคนเกี่ยวแล้วก็คนยกนะเพราะว่าตาลายใหญ่ชิบหายนะแปลงนี้สุราษฎร์สอง โอ้โหแบบทั้งร้อนทั้งใหญ่ ทั้งเกี่ยวยาก โคตรเสียน นะแปลงนี้ต้องเสียนจริงๆถึงจะเกี่ยวได้ นี่ผมถึงกับนั่งถ่ายกันเลยทีเดียวเชียวเอาเดี๋ยวให้ดูคนก่อนนี่ขณะนี้เรานั่งถ่ายอยู่นี่พี่แม็ก หอบน้ำยกเองเนี่ยโคตรเหนื่อย ไปลุยกัน นะต้องนั่งถ่ายแล้วไม่ไหวเหนื่อย เมื่อยล้าซะเหลือเกินเอา มุมเขียวก็อาจจะดูยากนิดนึงนะ ต่อย้อนแสงอะไรด้วย อืม ผมคูณสิบเลยนะซูมคูณสิบนะ ก็อาจจะสั่นนิดนึงนะ ขนาดถือกล้องมือยังสั่นเลยนี่ดู โอ้โดนทลายใหญ่เข้าไป ปวดเมื่อยตัวกันเลยทีเดียวเชียว วันที่สองนะของการเกี่ยว ปาล์มสูงนะ ทางพับทางแห้งทางหักนะ เมื่อวานวันที่ยี่สิบแปดนะที่เกี่ยวไป วันที่ยี่สิบเก้านะวันนี้ นะแต่ได้ลงก็อีกสักพักใหญ่ๆแหละ นะ เกี่ยวยากนะพอตัวเลยนะเนี่ย โอ้ยกลองสั่นแป๊บนึงนะ สองทลายนะรู้สึกว่า ต้นนี้ ค่อนข้างที่อันตรายกว่าปกติแล้วทางแห้งนี่ แล้วก็ทางพับด้วยนะ ทั้งเหนียว ทั้งแห้งเนี่ยยากทางแห้งจะเกี่ยวยากกว่านะ นี่หล่นมาแล้ว หอกแบบนี้ สุราษฎร์สองนะแปลงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะไม่รู้มาแต่ไหนเหมือนกัน นะ อีกสองปีรอทำลายนะครับก็เลยงดปุ๋ย นะครับ ไม่รู้อีกทลายหนึ่งได้หรือเปล่านะ น่าจะได้นะผมว่า ไม่ได้ ไม่ได้พี่ ทลายเดียวนะนี่ ถ้าได้เดียวก็พอได้เหนื่อยเอาเดี๋ยวไปดูขนาดทลายกันนะว่ามันจะมโหฬารขนาดไหน มโหฬารเลย นี่ ไม่เท่าไหร่น้ำลายนี่ แต่ต้นนี้ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ดูดูเหมือนจะไม่มีทลายนะ แม่งเอ้ยดู คือในกล้องมันอาจจะไม่ใหญ่นะด้วยสองทลายด้วยมึงมาจาก มึงมาจากไหนครับเนี่ยนี่หนึ่ง นี่สอง โอ้โห คือแบบไอ้ยะลังกะนะบอกได้คำเดียวไอ้ยะลังกะนะ ใหญ่ บึกบึนซะเหลือเกิน ยกกันเหนื่อย แบบนี้ทั้งแปลงนะไม่ไหวนะ ต้องจ้างเขามาบรรทุก เอาเดี๋ยวมาดูต้นต่อไปสักต้นนะครับ และนี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้บ่อย <laughs> นะก็คือพร้าด้ามเหล็ก แล้วก็เหล็กทิ่ม นะถ้าทางใหญ่ๆแบบนี้ยกไม่ไหวจริงปวดเอวนะต้องผ่าครึ่ง นะ เราจะไปตามโชเฟอร์หนุ่มไม่ได้นะแรงมันเยอะ เราแรงน้อยนะก็ต้องทำตามคนแรงน้อย ไอ้โชเฟอร์เนี่ยมันยกโยนแป๊บเดียวนะทลายใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเล็กๆสำหรับมัน <laughs> แต่สำหรับเราเนี่ยมันใหญ่เกิน เอาเดี๋ยวมาดูต้นนี้กัน นะครับ นะครับบ่ายสองครึ่งก็ได้เวลาที่เราจะต้องมารับไอ้เจ้าตัวกุ๊บกับอีกแล้วเช่นเคยเอาเดี๋ยวผมจะมาดูว่าผมจะยกไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวโชเฟอร์ถ่ายให้ดู ยกก็ลำบากเหมือนกันนะทลายใหญ่ๆแบบนี้ เดินหน้าไปอีก ทิศขวา ขวา อีก อ่า เอา มาตายมาเดี๋ยวตายตอนยกหน่อย มาลุ้นกันว่าเราจะยกรอดหรือเปล่ามาเร็ว ผมแนะนำให้พกขวาน
เฉียงเลยนะทุกคน
ผ่าครึ่งเฉียงครับ มาลุ้นกันว่าเราจะไหวหรือว่าไหวหรือร่วง น้ำหนักเดี๋ยวผมกะไม่ถูกจริงๆนะ
จะรอดหรือจะร่วงนะลายไม่ได้เล็กนะทุกคน
จะรอดหรือจะร่วงครับ
ลายมันไม่ได้เล็กเลยนะทุกคน
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งต้องมา เขี่ยมันไม่ขยับเลย มีความสูง ความสูงไปได้นะ
กูตั้งหลักนะ
แบบนี้ทั้งแปลงตายบอกได้คำเดียวตาย
ไม่ตายหรอกแค่เลี้ยงไม่โตเอง
เอาวิธีการยกของผมก็ยกแบบนี้นะครับแล้วก็ ต้องแหมงพุงช่วย พอเพื่อน
คนลายใหญ่ๆมันเจอเป็นประมาณสัก เกือบสิบลายแล้วนะ
ยกแล้วก็นั่งยกแล้ว นี่ก็ไม่ใช่ย่อยแล้วไม่ยกลากไม่ไปคุณผู้ชม ก็คือได้นั่ง
นะไม่ซื้อรถคีบ
ได้นั่งไปเปิดท้าย
ไม่แนะนำให้
หรือไม่ก็ให้ลานมาทุก
อีกอย่างนึงคือโค่นทิ้งไปเลยนะทุกคน
คุณทิ้งได้ไงนี่ไม่กี่ต้นเมื่อกี้ดูเต็มแล้ว กี่แม่นเต็มเราสูงร้อยเจ็ดสิบสาม เปิดท้ายในทางเปิดท้าย
ร้อยเจ็ดสิบ แล้วไม่เปิดอ่ะ
เปิดไม่ได้แล้วลายใหญ่ๆอยู่ข้างหลังนั่นเลยเอาวิธีการยก แบบนี้
งงขางัดโนนขามันเคี้ยวทุกคนเคี้ยวปีเดี๋ยวขาเขาดูตา
ไม่
เหลืออีกลายหนึ่งลายนี้เล็กนะทุกคน
นี่ถ้าฝนตกนะ ยกไปขึ้นนะบอกได้คำเดียว
ลายนี้ไม่ได้ใหญ่เยอะ
นี่เออยังแห้งๆยังไม่ถึงกับเยอะมาก นี่ถ้าลายเล็กก็แน่น
คือ
โอเค
ทุกคนสามลายมันเต็มอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะให้ดูนี่สามลายเต็มช่วงนี้นะทุกคน
ถามเลย
คือเต็มช่วงเลย
มึงบรรยาย
คือไม่ได้อะไรเยอะหรอกทุกคน
มึงบรรยายไป
น้ำลายชูดทุกคนน้ำลายย้อยเลยโถเอา
ก็คือถ้าดับ ดับฝาท้ายเนี่ยสามทลายเต็มปกติต้องสี่ นะโอเคคร่าวๆวันนี้แล้วกันนะว่าจะให้ดูอีกสักต้นหนึ่งเดี๋ยวต้องไปรับลูกแล้วถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
เดี๋ยวดูพี่เขาเขียวพี่เดี๋ยวทุกคน ย้อนแสงไหม
หอบไปท่านผู้ชม